เมื่อวานนี้มีเรื่องหนึ่งที่มันสะเทือนใจมากๆเลยก็คือสามีฆ่าเมียทั้งที่เมียพยายามจะหนีไปอยู่ที่ร้านขายของใช่ไหมแล้วปรากฏว่าสามีตามไปเนี่ยลองย้อนภาพกลับไปที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งนะฮะสามีชื่อว่าพี่ชันยุทธถูกไหมภรรยาชื่อว่าคุณจารุณี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่ตามไปยิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะ หลังจากยิงคุณจารุณีเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของคุณชาญยุทธเองเนี่ยก็ตัดสินใจยิงตัวเองตายภาพที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ครับเพราะว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยตอนที่เขาไปเจอที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าลูกเนี่ยของทางด้านคุณจารุณี
ค่ะ
ร้องไห้ถ้าคุณผู้ชมจำได้คือที่มันบีบหัวใจที่สุดก็คือลูกเข้ามาแล้วเหมือนบอกใครฆ่าแม่ใครฆ่าแม่นี่ฮะนี่คือตอนที่ลูกเข้ามาดูเหตุการณ์แล้วเมื่อวานนี้ มันมีวงจรปิดอะไรบ้างนะ
มีวงจรปิดตอนที่ทางด้านนายชาญยุทธเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามาตอนเช้าที่ร้านข้าวกล่องของคุณจารุณีเพื่อจะมาง้อคุณจารุณีรอบแรกไม่สำเร็จก็กลับไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อันเนี้ยค่ะชาญยุทธมาค่ะ
อ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็เข้ามาพูดคุยมาง้อจารุณีรอบแรกไม่สำเร็จกลับบ้านไปมารอบสองอีกขี่มอเตอร์ไซค์มาคราวนี้มาอยู่ร้านคุณจารุณีเนี่ยหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะจนกระทั่งง้อไม่สำเร็จจริงๆก็เลยมีการยิงปืนยิงคุณจารุณีก่อนแล้วก็ยิงตัวเองจนกระทั่งตายตามค่ะ
นี่ ด้านหน้าตลาดแม่คือใช่ไหมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ตามที่เมื่อวานนี้เรารายงานแล้วความโหดเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมฮะชาญยุทธเนี่ยถ้าจำกันได้ขึ้นป้ายขู่จะฆ่ายกครัวแล้วมันก็ทำจริงคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ขอดูภาพตอนถอนวิญญาณก่อนครอบครัวเขาไปทำพิธีบ่ายสามไปถอนวิญญาณคุณจารุณีโดยนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาสวดถอนวิญญาณตรงจุดเกิดเหตุนี่นี่ฮะปรากฏว่าระหว่างที่พระสงฆ์เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนพระสงฆ์สวดหน่อยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ระหว่างนั้น มันแปลกตรงไหนรู้ไหม เปิดเสียงหน่อยสิครับ นี่คือตอนที่พระสงฆ์สวด
ค่ะ
ปรากฏแม่ค้าซึ่งอยู่ไม่ได้รู้จักกับคนตายผีเข้า ไหนดูบรรยากาศหน่อยสิ แม่ค้า
มีสติหน่อย
เอาเอา
มีสติหน่อย
ได้อย่างได้เป็นอย่างละ
อ๋อพอดีจิตสัมผัสได้ง่ายๆครับ มีสติมีสติกลับมาก่อน ดึงสติก่อนนะนั่งดีๆ นั่งดีนั่งดี
พี่เขาจิตอ่อนอยู่แล้วเหรอครับ
คุณผู้ชมครับเธอคนนี้คือการจนาขอดูภาพตอนพระทำพิธีคู่ขนานกันด้วยนะฮะคุณกาญจนาจอกทองเป็นแม่ค้าทุเรียน เห็นไหมฮะในระหว่างที่ถอนวิญญาณจารุณีแม่ค้าดันผีเข้าซะเองเนี่ยนะฮะ แล้วบรรดาพรรคพวกก็เลยบอกนี่ฮะเธอเป็นคนจิตอ่อนเธอเป็นคนจิตอ่อน หลังจาก มันจะมีคลิปตอนเธอฟื้นไหมรู้สึกมีตอนฟื้นอ่ะแล้วนั่งตาแข็งอ่ะ
มีค่ะ ค่ะ
ไหนไหนเปิดดูตอนฟื้นนี่ฮะ
มันรู้สึกตั้งแต่ตอนอยู่กับปีเรียนนี่ตะกี้แล้วค่ะ
เพิ่นจะ
เปิ้นจะมาทางนี่ก็เลยออกมา
มาผ่านล่างได้ครับ
อ๋อ เหมือนเหมือน
ตอนเยอะนี่เหมือนเป็นรู้ฮั่นไงเขาก็เลยเข้ามาไงเข้ามา
เปิ้นเหมือนเปิ้นมาตั้งเหมือนเปิ้นฮู้รับผู้ว่าเปิ้นจะปิกบ้านหรือยังไง
คือก็จะยืมผ่านล่างครับ
เปิ้นอยู่ฮั่นเปิ้นอยู่ฮั่นแล้วก็ ก็เลยฟังเข้ามาเนี่ยเมื่อวานนี่มันต้องสัมผัสอย่างมันนี่ไงก็เลย
สุดเราก็เลยไปคุยกับกาญจนาใช่ไหม
ค่ะ
ถามกาญจนาว่าเป็นอะไรกาญจนายอมรับว่าเป็นคนจิตอ่อนภาพที่พระกำลังสวดสวดถอนวิญญาณอยู่น่ะเขาบอกเขานั่งฟังพระสวดถอนวิญญาณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยและกำลังนั่งดูละครจากมือถือภายในร้านแต่ทันทีที่พระกำลังสวด เขาบอกว่าพอได้ยินเสียงสวดเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามากระทบร่างเลยคุมตัวเองไม่อยู่ จะว่าเป็นวิญญาณของจารุณีก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว เบื้องต้นตัวเองเนี่ยกับคนตายถึงแม้ร้านค้าจะอยู่ใกล้กันแต่ไม่เคยคุยกันเพราะเนื่องจากตัวเองเพิ่งกลับมาจากขายของที่ร้านหลังจากหยุดไปเกือบเดือนนี่ฮะโอ้แสดงว่าร้านเขาอยู่ติดๆกันเลยสองคูหามันก็เลยอาจจะเหมือนกับความเชื่อคือสื่อจิตใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไหนไหนฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยสิ
ดังๆนั่นน่ะ รู้สึก เหมือนแบบ วูบวาบอะแล้วก็ หันไปบอกแฟนแฟนก็บอกว่าลุกเลยลุกเลย ให้ลุกจากที่นี่แล้วมันลุกไม่ทันค่ะ <laughs> มันลุกไม่ทัน มันก็ เป็น เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ก็ค่ะน่าก็น่าจะเป็นเขาค่ะเพราะว่า อยู่ดีหนูจะเป็นทำไมหนูก็ ไม่ออกไปเลยไม่นี่เลยค่ะจิตอ่อนไหมก็มีบ้าง เคยค่ะ เคย
อ่ะคุณผู้ชมครับแต่เอาแหละอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อของคนในพื้นที่เขาก็แล้วกันเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะฮะโลกที่ฆาตกรฆ่าผู้หญิงแล้วฆ่าตัวเองตายปรากฏวันนี้งานศพคุณจารุณีคุณผู้ชมครับเขามีการนำร่างคุณจารุณีนะฮะกลับมาไว้ที่วัด
ค่ะ
เอ่อมักกับตองโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านี่ฮะคนที่ถูกฆ่าโดยที่ว่าจริงๆแล้วหนีมาตลอดนะฮะแล้วอยู่ๆไอ้นี่ตามไปถึงฆ่าเขาทิ้งคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้วงจรปิดรู้สึกยิงกี่นัดนะ
มาร์คกับตอง ห้านัดค่ะ
ห้านัดซ้อนเพราะว่าจริงๆเนี่ยเห็นบอกว่านัดที่สี่จะเข้าไปจ่อยิงด้วยแล้วนัดสุดท้ายค่อยฆ่าตัวเองดูบรรยากาศตอนที่แม่ใช่ไหมภาพพ่อ
ใช่ค่ะ
พ่อกับแม่ของคุณจารุณีโดยเฉพาะพ่อจารุณีเนี่ยเดินเข้าไปดูศพของลูกพร้อมกับโอ้ยตายแล้วพ่อแก่มากแล้วเนี่ยฮะ
สุสุขติเนอะน้องหมอไว้ถึงบ้านเฮาแล้ว เดินนาเอาของกินของจานก็จะจานไปให้เนอะ คนดีคนเวรคนกราบกันนะเนาะลูกเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาเนอะฮักบุญ น้องปิดเลยลูก บันทุกบัน นี่เนอะตั้งอกตั้งใจเนอะ สู่สุคติใหม่สู่ภพภูมิที่ดี
ครับนี่คือตอนคุณพ่อเดินเข้าไปล่ำลาคุณจารุณีเป็นครั้งสุดท้ายขณะเดียวกันคุณป้าเหรียญซึ่งก็คือแม่จารุณีเดินตามเข้าไปตอนหลังคุณแม่เนี่ยเห็นบอกว่าได้ญาติประคองให้แม่ไปเคาะโลงใช่ไหมเรียกลูกสาว ครับนี่คือป้าเหรียญคุณผู้ชมจำได้ไหมป้าเหรียญเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นคนที่เปิดใจกับช่องแปดว่าไอ้ลูกเขยมันขึ้นป้ายมันขู่จะฆ่ายกครัว มือคุณป้าเหรียญแกกอดอะไรนะเม
กอดกระเป๋าสะพายของคุณจารุณีค่ะคือเหมือนเป็นของแทนใจของลูกสาวเธอกอดติดกับหัวใจไว้ตลอดเวลาแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่กับคุณพ่อ
เนี่ย โอ้ย อืม คุณผู้ชมฮะคือสงสารมากเลยอะ
อืม
พ่อแม่แก่เฒ่าแล้วนะฮะแล้วลูกซึ่งเป็นหัวหัวหลักของครอบครัว ก็ตายแล้ว คือไอ้คนที่มันก่อเหตุมันตายไปแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วอย่าหาว่าอย่างนี้ทีมงานเปิดภาพน้องซึ่งเป็นลูกชายเมื่อวานนี้ขึ้นมาหน่อยเอาภาพตั้งแต่ตอนน้องเดินเข้ามาที่ร้านค้าร้านขายข้าวกล่องอ่ะขอเปลี่ยนภาพขวามือขึ้นมาก่อน ภาพนี้สำคัญเมื่อวานนี้ด้วยความเคารพจริงคุณผู้ชมฮะตอนแรกเนี่ยทุกคนคิดว่าน้องผู้ชายคนนี้เป็นลูกติดของคุณจารุณีเนี่ยเนี่ยตอนน้องโมโหเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องผู้ชายคนนี้ตอนแรกเราคิดว่าเป็นลูกติดคุณจารุณีปรากฏว่าวันนี้น้องบอกกับเราว่า ผมเป็นลูกชาญยุทธด้วย พอตอนแรกน้องมาน้องไม่รู้ว่าใครฆ่าแม่เขานะฮะ จนตอนหลังเนี่ยต้องไปปลอบน้องคือเอาจริงสงสารเด็กคนนี้มาก กลายเป็นพ่อฆ่าแม่ วันนี้เราไปเจอฮะ เราขอแสดงความเสียใจกับน้องปลื้มด้วยจริงๆนะฮะแล้ววันนี้ถ้าเห็นภาพป้าเหลียนเนี่ยแกก็เดินแทบไม่ไหวเลย
ค่ะ
น้องปลื้มเป็นอีกคนนึงฮะเราถามบอกปลื้มเป็นยังไงบ้างตอนนี้เหตุการณ์ ปลื้มบอกว่าตอนที่เกิดเรื่อง ตัวเองตกใจมากไม่นึกว่าพ่อจะกล้าฆ่าแม่ เพราะพ่อทำร้ายแม่มาตั้งแต่เด็กพ่อเป็นผู้ชายเอาแต่ใจไม่ว่าแม่จะดีขนาดไหนแต่พ่อไม่เคยดีกับแม่คุณผู้ชมครับแล้วเอาจริงเด็กผู้ชายคนนี้ต้องชื่นชมน้องปลื้มทำไมรู้ป่ะไอ้ป้ายข้อความไวนิลอะที่มันขู่มันจะฆ่ายกครัว
ค่ะ
ชาญยุทธอะป้ายไวนิลจริงๆแล้วเนี่ยน้องเลือกจะหนีมาอยู่กับแม่นะฮะเพราะน้องเป็นผู้ชายต้องปกป้องแม่
อืม ค่ะ
น้องก็เลยหนีมาอยู่กับแม่ทำร้านร้านส่งข้าวกล่อง
ค่ะ
ปรากฏใครจะนึกว่าพ่อตามมาฆ่าแม่ถึงที่ เราก็ถามบอกปื้ม เห็นภาพเหตุการณ์ตอนสมัยเด็กๆปื้มบอกจำได้ตลอดพ่อตีแม่ต่อยแม่ ผมเนี่ยยังเคยถูกพ่อตบพ่อจับผมเอาหัวฟาดกำแพงผมก็เคยเจอมาแล้ว ผมก็เจ็บใจทำไมพ่อต้องขึ้นไวนิลขู่จะฆ่าล้างโคตร โอ้โห อย่าหาว่าผมงั้นงี้เลยนะ ชาญยุทธเนี่ย โอ้โห โคตรโหดเลยฮะเป็นพ่อคนได้ยังไงเนี่ย น้องนี่เขารักแม่มาก คุณผู้ชมฮะเวลามันทำกับเมียแล้วมันทำกับลูก บอกผมโดนพ่อจับหัวโขกกับกำแพง ทุกครั้งที่แม่โดนทำร้ายแม่สู้ไม่ไหว ผมเนี่ยแหละเป็นคนบอกแม่อย่ากับพ่อเถอะนะฮะแล้วเราหนีไปด้วยกัน คุณผู้ชมฮะวงจรปิดพอหนีไปปรากฏชาญยุทธมันก็ตามเจอฮะ แล้วมันข่มขู่ฆ่าแม่มาโดยตลอด คุณผู้ชมครับคือคุณแม่จารุณีเนี่ยเธอเป็นนักจัดรายการวิทยุ เห็นบอกว่าระหว่างที่แม่ไปทำงานจัดรายการวิทยุพ่อตามไปข่มขู่ว่าจะยิงทิ้งแม่ต้องแจ้งตำรวจนะฮะให้มาคุ้มครองขณะเป็นดีเจ ตอนนั้นสภ.สันป่าตองยึดปืนพ่อไปเป็นที่เรียบร้อย พ่อถูกดำเนินคดีปืนแต่ยึดไปสองสัปดาห์ ตำรวจฟังคดีนี้หน่อยนะ ตำรวจต้องฟังเด็กมันพูดหน่อยนะตำรวจคืนปืนฮะ นี่คือชนวนเหตุที่ทำให้แม่ผมต้องตาย ถ้าตำรวจยึดปืนไปเลยพ่อผมมันจะไม่มาฆ่าแม่ผมอีก แล้วตำรวจคืนปืนมันได้ยังไงอะ ลูกชายบอกเมื่อพ่อได้ปืนคืนก็เลยเอาปืนกระบอกนั้นมายิงแม่แล้วยิงตัวตาย พ่อเป็นคนเกรี้ยวกราดเอะอะอะไรก็ทำร้ายแม่ ช่วงวันอาทิตย์หนึ่งกันยาก่อนจะเกิดเหตุพ่อขี่รถผ่านมาเห็นผมกับแม่ขายของอยู่ที่ตลาดพ่อตามราวีแม่โดยตลอดผมเห็นพ่อผมก็ตกใจผมต้องรีบขี่รถไปที่ป้อมตำรวจตอนนั้นพ่อเอาปืนมาเหน็บเอวแล้ว โอ้เวรกรรมจริงๆพ่อหนุ่มทำไมมีพ่อแบบนี้เนี่ยนะฮะ ในวันเกิดเหตุแม่ไม่ได้บอกด้วยว่าพ่อแอบมาทะเลาะอีก คุณผู้ชมฮะน้องพูดกับเราคำหนึ่งน้องบอกว่าถ้าผมอยู่ผมว่าพ่อก็ฆ่าผมด้วย
ค่ะ
โอ้ย ประโยคที่เด็กคนนี้พูดคุณผู้ชมครับน้องพูดด้วยความคับแค้นใจผมจะไม่มีวันอโหสิกรรมให้พ่อพ่อเป็นผู้ใหญ่ไม่มีวุฒิภาวะพ่อโหดร้ายเกินไปผมสูญเสียแม่ไปอย่างไม่ทันตั้งตัว คำพูดที่มันจุกอกคืออะไรป่ะน้องพูดว่าไงรู้ไหมฮะ ผมจะไม่ไปงานศพพ่อจะไม่เหยียบงานศพพ่อเลย ปล่อยให้พ่อเป็นศพไร้ญาติไปเลยไม่ต้องเผา ฟังเสียงลูกเปิดใจและขอให้กำลังใจน้องคนนี้ด้วยนะฮะ
ที่แม่ผมโดนทำร้ายร่างกายก็ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดแล้วด้วยซ้ำตายายกับผมก็รับรู้ปัญหาอยู่ตลอดนะครับ พ่อโกรธเกลียดกับแม่ก็คือเขาบอกว่าญาติพี่น้องไม่ดีเอาแต่ญาติพี่น้องผมเคยบอกว่าผมจะอยู่กับแม่ เขาจะฆ่าผมทิ้ง อ่าแล้วก็เรื่องป้ายที่เขาขึ้นอะไรแบบเนี้ยคือที่แม่ผมหนีออกมาสี่ห้ารอบเนี้ย เขาก็จะให้ผมเป็นอ่าเครื่องมือออกมาหาแม่มาฉุดแม่กลับอะไรเงี้ยครับก็มันเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายผมอยากดีดตัวออกมาเพื่อมาสร้างชีวิตใหม่กับแม่ครับผมทนไม่ไหวครับกับพฤติกรรมนี้แล้วผมคิดว่าผมมีวุฒิภาวะในความคิดมากพอที่ผมจะออกมาถามว่าไม่เชิงว่างอครับเขาเรียกว่ามาฉุด เขาเอาเพื่อนเขามาฉุดด้วย
ให้กลับไปอยู่กับเขา
ใช่ครับ มันไม่ใช่ปัญหาครั้งแรกที่เขามาตามอย่างนี้ครับวันอาทิตย์ก่อนที่ผมจะไปเรียนเนาะ เออเขาก็มาตามผมกับแม่เขาขับรถผ่านก็เห็นผมกับแม่นั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็เลยหนีไปอยู่ป้อมยาม เขาก็เดินมาผมก็เห็นเขามีอาวุธอยู่แล้วล่ะเขาเหน็บมากางเกงแบบแบบที่เห็นแล้วแหละครับเขาบอกว่าจะมาเอาของในบ้านอย่างอะไรบิ๊กไบค์อะไรพวกเนี้ยครับผมกับแม่ตัดสินใจไม่ให้เข้ามาไม่ให้เข้ามาในบ้านแม้แต่นิดเดียวเขาก็เลยกลับไปลงกับแม่ผมอย่างนั้นครับคุยกับแม่ครั้งสุดท้ายถ้าคุยกันจริงๆจังๆก็ มีแค่วันที่ก่อนไปเรียนคือวันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าทักแชทคุยกันก็ มีแค่เช้าวันนั้นครับผมถามว่าแม่ขายของดีไหมแม่บอกว่าขายดีแล้วนั่นอ่ะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับแม่ผม
อืมแม่ก็ไม่ได้ทันได้บอกด้วยซ้ำว่าพ่อมา
แล้วผมก็ คือพ่อมาตั้งแต่ตอนเช้าแต่แม่ผมไม่อยากให้ผมไปห่วงแม่
ขอโทษนะ ถ้าวันนั้นเราอยู่ด้วยเราก็
ผมก็ตายเหมือนกันครับผมก็คิดถึงแม่ผมไม่อยากให้แม่จากไปด้วยซ้ำผมไม่ได้ตั้งตัว แล้วผมก็เสียใจมาก ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับแม่เลยมันจุกอยู่ในอกหมดแล้วครับครับ
พ่อล่ะครับ เราอโหสิกรรมให้ไหม
ไม่ครับ ครับ
คิดว่ามันเกินไป
ใช่ครับชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตแบบนั้นผมว่ามันไม่คุ้ม มันดูไม่แมนเท่าไหร่
ต้อง
ไม่ครับ ไม่ไปครับ
คุณผู้ชมครับดูน้องปลื้มให้สัมภาษณ์เด็กสิบห้ามีวุฒิภาวะกับพ่อเขาอีก แล้วคุณผู้ชมมันเจ็บปวดนะไอ้เรื่องเนี้ยคือเอาจริงสงสารน้องคนนี้มาก ตั้งแต่เกิดพ่อกระทืบแม่มาโดยตลอด แม่อย่าเถอะแล้วเราไปอยู่ด้วยกันแม่ลูกที่ไหนได้ผู้ชายเห็นแก่ตัวทำร้ายหมดเลยทั้งบ้านฮะ นี่ฮะ อ่ะเป็นกำลังใจให้ปลื้มด้วยนะครับแล้วสักวันหนึ่งน้องจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วสร้างอนาคตต่อไป